เอ และนี่มันอะไร <laughs> หน้ามันเหมือนอาเบะเลยคุณผู้ชม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่สู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเอง เกมนั้นกำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเอง เย้ และตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mc นั่นเองนะครับภายในเซิร์ฟเวอร์ CSZ กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เราเพิ่งโปรโมทไปนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วของเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเกรดของกันนะครับว่าภายในเซิร์ฟเวอร์นี้จะมีการอัปเกรดอะไรบ้างหลังจากที่เราได้ทำการโปรโมทไปนั่นเองนะครับสิ่งแรกเลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ดูการโปรโมทของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสามารถทำการกดการ์ดด้านบนขวามือได้เลย เพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองนะฮะเอและนี่มันอะไร <laughs> หน้ามันเหมือนอาเบะเลยคุณผู้ชม โอ้ยตายแล้วเสียวตูดเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับหลักๆแล้วเนี่ยในส่วนของรูปแบบ map เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงกันมากมายนะฮะยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งหนึ่งหลังจากที่เราได้ทำการเปิดคลิปมานะครับนั่นก็คือ texture pack นั่นเอง อย่างที่ผมบอกไว้แต่คลิปที่แล้วนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการ texture pack นะฮะสามารถทำการดูลิงก์ข้างล่างใต้ description ได้เลยนะครับเพราะว่าผมทำการปล่อยไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับส่วนคลิปแรกที่เราได้ทำการปล่อยไปเนี่ยนะครับในส่วนของ texture pack อันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่นั่นเองอ่ามันไม่ใช่เลยมันคนละตัวกันเลยทีเดียวนะครับโอเค รู้สึกว่าทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยนะฮะเอ๊ะผมนี่ผมก็ปรับหมดเลยนี่ว่าแต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงเกม <laughs> โอเคครับโอเคไม่เป็นไรละกันเนาะอันนี้คืออะไรเนี่ยนมเปรี้ยวเหรออ่าไหนลองเลื่อนดูซินมเปรี้ยวสองอะไรอ่ะ สองสองอะไรอ่ะนมเปรี้ยวสองอะไรวะ นมเปรี้ยวรสองุ่นอ๋ออ่ะงั้นเรากินไปนะครับโอ้เรียบร้อยน่าจะชื่นใจเลยทีเดียวนะครับหลังจากเราใส่ texture pack ไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะฮะทำให้เรารู้สึกว่าภายในเซิร์ฟเวอร์นี้น่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับมากกว่าที่เราเนี่ยไม่ได้ใส่ texture pack ไปเลยนั่นเองนะครับในหน้าต่างของ เอ็น พี ซี ก็ <laughs> ก็แปลกตากันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเรากันเลยดีกว่านะครับว่าภายในตัวเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะฮะเฮ้ยใครก็ทิ้งอะไรไว้วะอ่าเก็บของกันนะคุณผู้ชมมาดูในส่วนของอันแรกเลยนะครับอันนี้จะเป็นดาบนั่นเองนะฮะซึ่งดาบนี้ก็ถือว่ามีความสวยงามนะฮะดาบนี้นี่เหมือนใน ซี เอส โก เลยนะคุณผู้ชมเนาะเออผมมองดูแล้วมันเหมือนเลยนะผมก็ว่ามันน่าจะใช่เลยทีเดียวนะครับโอเคมาดูดาบตัวนี้สิโอ้โห ดาบมีเอฟฟงเอฟเฟกต์ด้วยว่ะสุดยอดคุณผู้ชม ถ้ารู้ว่าใส่ texture pack แล้วมันสวยขนาดนี้นี่ผมใส่ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนรอบแรกที่ผมใส่ไปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเกิด bug นั่นเองนะฮะ โอ้โห สุดยอดเว้ยเฮ้ย อันนี้ล่ะ โอ้โห อันนี้เหมือนเป็นดาบขึ้นสนิมเลยนะฮะโอ้ยโคตรน่าฟาดเลยทีเดียวนะครับ และอันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะใช่ไหมอ่า น่าจะคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าอันนี้บอก damage นะ อันนี้ไม่บอก damage นั่นเองนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ attack damage นะครับ อันนี้มีเขียนด้านล่างอยู่แล้วว่า damage ห้าถึงสิบห้า นั่นเองนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และอันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ โอ้โห ได้ของฟรีเยอะแยะเลยนะครับ กระสุนปืนพก อือหือ เป็นลูกกระสุนเลยทีเดียวนะครับ โอ้สุดยอดว่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือปืนที่เราใช้ใช่ไหมนั่นคือก๊อกนั่นเองนะครับ โอเคทำการ reload กระสุนไปทันทีเลยนะฮะ reload ได้ไหมอ๋อ เต็มอยู่แล้วนะครับ คือว่าเป็นอะไรที่โอเค อันนี้นมเปรี้ยวนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ หน้าเหมือนทีวีนะคุณผู้ชม อ๋อ สามารถกินได้ด้วยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นก๊อกอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอ้โห มันมีก๊อกสองตัวเลยเว้ยเฮ้ย และอันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นเกาะมั้งคุณผู้ชม น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นเกาะนะครับ มีสีแดงกับสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราลองถอดดูสิ แล้วลองใส่ดู โอ้ สีแดงมันก็สุดจ้าบเลยอ่ะคุณผู้ชม อ่า ใช่ว่าจะไม่สวยนะ เดี๋ยวเราลองสีเขียวดูซิว่าสีเขียวเป็นไง เอ้ย สีเขียวก็โอเค แต่ว่า skin ผมเนี่ยมันออกเป็นสีฟ้านะครับ พอใส่สีเขียวไปแล้วมันรู้สึกว่าจะไม่เข้านะฮะ นั้นทางที่ดีเราผมใส่เป็นสีแดงดีกว่านะครับ เออสุดยอดเลยนะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ โอเค อันนี้เป็นวิธีการเติมเงินใช่ไหม เรื่องของการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ รูปแบบก็จะไม่ค่อยมีอะไรกันมากนั่นเองนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวเรามารับของฟรีประจำวันนะฮะ ก่อนที่จะรับของฟรีประจำวันเดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้ผมได้ทำการเตรียมของไว้ในกล่อง Ender เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งของที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นของที่แอดมินเขาฝากให้ผมเนี่ยได้ทำการรีวิวนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการเอาของอื่นๆเนี่ยใส่ไว้ในนี้ก่อนละกันเนาะคุณผู้ชม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะน่าดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือของมันค่อนข้างที่จะซ้ำกันด้วยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราลองใส่ก่อนนะฮะ ถามว่าทำไมไม่กด shift ถ้าเกิดกด shift นี่มันเด้งไปข้างบนแน่นอนนะฮะ ผมเลยเลือกที่จะใช้มือถือดีกว่านะครับ โอเค โอ้โห ดาบแม่งเท่ว่ะ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นดาบแบบเดียวกันหมดเลยใช่ไหมอ่า เป็นดาบแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ผมก็ดึงมารีวิวตัวหนึ่งนะฮะ อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวขึ้นสนิมไงที่ผมได้ทำการถือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้รีวิวไปแล้ว อันนี้ก็ดูไปแล้วเนาะ อันนี้เราก็ดูไปแล้วนะครับ และอันนี้ล่ะ อันนี้เราก็ดูไปแล้วใช่ไหมอ๋อ นี่ดูไปแล้วนะครับ แล้วมีอะไรอีก มีชุดฮะคุณผู้ชม อ่า แล้วเราหยิบชุดมาก่อนนะครับ โอ้โห สีเขียวนี้เราดูไปแล้วเนาะว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เป็นสีเขียวของหมวกอิมิเดียเหรอ แล้วก็สีแดงอ่ะ เดี๋ยวกันนะ สีแดงอยู่ไหนวะเนี่ย สีแดงนี่เราใส่อยู่ใช่ไหม อ๋อ สีแดงเป็น red นะฮะ แล้วเกิดสีเขียวในกล่องล่ะ สีเขียวในกล่องนี้เป็น NVIDIA นะครับ ผมนึกว่าสีแดงเนี่ยมันจะเป็นของ เอ เอ็ม ดี อะไรอย่างนี้นะฮะ ค่ายของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ พวกอะไรคอมอะไรทำนองนี้นะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นพวกชุดของเราเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใส่อยู่นะครับ โอเค ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าเป็นของที่ผมได้ทำการใส่อยู่แล้วนะครับ โอเค ผมขอเก็บไว้เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในปืนกันเลยดีกว่าผมว่าปืนจะมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะฮะ นั่นคือ ยู เอส พี เอส นั่นเองนะครับ มีการบรรจุลูกกระสุนอยู่ที่ สิบสอง นัดด้วยกันนะครับ สามารถทำการคลิกขวาเพื่อทำการซูมได้นั่นเอง อ้าว <laughs> คลิกซ้ายเหรอ ไม่ใช่ เมื่อกี้ก็บอกว่าทำการคลิกขวาเพื่อทำการซูมอ่ะ แต่พอคลิกขวาปุ๊บยิงเลยนะฮะ โอ้โห อะไรมันจะสตอรอหัน โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนั้นวะน่ะ โอ้ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูปืนถัดไปนะครับ ปืนนี้นะฮะ ชื่ออะไรเนี่ย โอ้โห เอ ดับเบิลยู พี เหรอ ใช่ไหม เอ ดับเบิลยู พี Dragon ว้าว รู้สึกว่าเราต้องเงยหน้าขึ้นไว้นะฮะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับ ทำให้เราสามารถอ่านตัวอักษรของปืนได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น เอ ดับเบิลยู พี Dragon นั่นเองนะฮะ damage อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย damage เหรอ damage บอก damage ไหม ไม่บอกเนาะ แต่ว่าสามารถบรรจุลูกกระสุนได้ประมาณ สิบ นัดด้วยกันนะครับ โอ้โห สิบ นัดก็ถือว่าโหดแล้วนะคุณผู้ชมเนาะ โอเคครับ ต่อมาคืออะไร ต่อมาคือ พี เก้าสิบ นั่นเองนะฮะ แล้วก็มี เอ เค สี่สิบเจ็ด แล้วก็มี เอ็ม สี่ เอ สี่ เอส นะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เอ ดับเบิลยู พี โอ้เหมือนกันเลยครับคุณผู้ชม แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เป็น เอส เอส จี ศูนย์แปด นั่นเองนะครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ พี เก้าสิบ กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง พี เก้าสิบ นี้นะครับ สามารถบรรจุลูกกระสุนได้ถึง ห้าสิบ นัดเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นที่ค่อนข้างจะโหดน่าดูเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ headshot เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า นั่นเองนะฮะ ต่อมาเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งปืนนี้นี่โหสีชมพูเฟี้ยวเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ซึ่งมีการบรรจุลูกกระสุนอยู่ที่ สามสิบ นัดนั่นเองนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ headshot อยู่ที่ สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สวยเหมือนกันเลยนะครับ ต่อมาคือ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นั่นเองนะฮะ ซึ่ง เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นี้นะครับ สามารถบรรจุลูกกระสุนได้ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ เปอร์เซ็นต์ headshot อยู่ที่ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ลายสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห มันออกแดงๆผสมชมพูชมพูหน่อยนั่นเองนะครับ ต่อมานี่สิไคลแม็กของเรานะฮะ นั่นก็คือ เอ ดับเบิลยู พี นะครับ โอ้โห มีมังกร มีไฟด้วยอะคุณผู้ชม โอ้ดูว่าสุดยอดน่าดูเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห สามารถบรรจุลูกกระสุนได้อยู่ที่ สิบ นั่นเองนะครับ เปอร์เซ็นต์ headshot สี่ร้อย โอ้โห มีการ cooldown นะฮะ อยู่ที่ประมาณ สอง วินั่นเองนะครับ โอ้โห เปอร์เซ็นต์ headshot สี่ร้อย ว่ะ เอาเรื่องไว้เลยคุณผู้ชม โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับ ต่อมาคือ เอ เอส จี นะครับ ศูนย์แปด นั่นเอง ซึ่งปืนนี้นี่จอกแนวแนวอนิเมะหน่อยหนึ่งนั่นเองนะฮะ เพราะว่าจะมีรูปตัวละครอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าปืน เอส เอส จี ศูนย์แปด เนี่ยก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะ รู้สึกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราโดน เอส เอส จี ยิงไปใช่ไหมคุณผู้ชม เออ และอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ มีดฮะคุณผู้ชม ตอนนี้มีคนที่รู้จักเราเขาให้มีดเรามานั่นเองนะครับ โอ้โห มีดถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ โอ้ เป็นระดับ วี ไอ พี ซะด้วย โอ้โห อือหือ นี่คือเป็นแค่ระดับน้ำจิ้มเองนะคุณผู้ชม ยังไม่จบเลยนะครับ ถือว่าของค่อนข้างจะแรเยอะมากมายเลยทีเดียวนะฮะโอเค อันนี้เป็นของที่เขาให้เรามานะครับ เราก็ทำงานเก็บไว้ ส่วนในนี้ก็เป็นในส่วนของลูกกระสุนนะครับ ซึ่งลูกกระสุนเนี่ยเราคงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมายเนาะว่ามันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ และอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับชุดฮิวนะฮะ ของอะไรพวกนี้ผมขอดูก่อนดีกว่าว่ามันเป็นอะไรกันบ้างนะครับ โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่คือดาบที่เขาให้เรารีวิวนั่นเองนะครับ ซึ่งดาบนี้ก็มี damage อยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย โอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ไม่มีวันพังซะด้วยคุณผู้ชม อ่า เป็นยังไงล่ะ ไม่มีวันพังซะด้วยนะครับ และอันนี้คืออะไรอ่ะ เซ็ตรองเท้าเหรอ อ่ะ แล้วลองใส่ดูซิ อ่ะ เราลองถอดก่อนนะฮะ โอเค มีเซตใหม่มาลงนะฮะ เราก็ต้องลอง test ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห สีชมพูสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม น่าเป็นอะไรที่โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดเซตสีชมพูนี้นะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วนี่ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น speed นะฮะ เกราะหรือว่าการเพิ่มเลือดนั่นเองนะฮะ แล้วก็สามารถกระโดดจากที่สูงได้ด้วยใช่ไหม มีความถี่กระโดดเหรอ ใช่ไหมอ๋อ รู้สึกว่าตัวอักษรมันจะแบบย้ำๆกันนะฮะ น่าจะกระโดดสูงได้แหละมั้งคุณผู้ชม น่าจะใช่นะฮะ การกระโดดนี่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับโอเค และอันนี้นมเปรี้ยวนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อาหารแน่นอนนะฮะ อันนี้คือกระเป๋า อ๋อ อันนี้เป็นของฮิลนะครับ อันนี้ก็เป็นของฮิล นี่ก็เป็นของฮิลเหมือนกันนะครับ โอเค ซึ่งของฮิลในที่นี้เราจะไม่ใช้นั่นเองนะครับ เราทำการเก็บเอาไว้นะฮะ โอเค สำหรับในวันนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะเอามีดที่ไม่มีวันพังไปนะฮะ แล้วก็เราก็จะเอาปืนไปอีกปืนหนึ่งนั่นเองนะครับ เอาเป็นเอ่อ เอ เค แล้วกันเนาะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตะลุย เอ เค กันเลยดีกว่านะครับ นั่นคือ เอ เค สี่สิบเจ็ด สีชมพูเฟี้ยวฟ้าวของเรานั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของพื้นที่ที่มันไม่ drop ของนะครับ นี่ไง no drop นะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปแบบ player ปกติเนี่ย ของตกนี่น่าเสียใจแย่เลยนะฮะ โอ้โห สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับแน่มีใครอยู่ไหมนะทำไมมันเงียบเหงาจังวะ มันเงียบเหงาจังอ่ะโอ้โหเราต้องพิมพ์เนาะคุณผู้ชมเออมา no drop หน่อยมา no drop เดี๋ยวกันนะคุณผู้ชม drop เขียนไง drop กันหน่อยครับอ่ามาโดน drop กันหน่อยครับอ่าโอเคผมขอหาพื้นที่กระโดดกันนะฮึบนี่ไงกระโดดได้อ่าโอเคครับไหนดูซิดูซิมีใครที่จะเกิดมาไหมอ่ามีคนตอบแล้วฮะคุณผู้ชมมีคนตอบเครนะฮะเดี๋ยวมึงได้รู้เดี๋ยวมึงได้รู้ขอให้มึงมานะฮะแล้วจะมาเกิดจุดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมอืมเดี๋ยวเรากินนมเปรี้ยวพลางๆก่อนนะฮะโอเคมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนฮึบตึ๊อือลองกระโดดดูก่อนนะฮะเขาเรียกว่าต้องมีการวอร์มนะฮะร่างกายในการเล่นระดับ พี วี พี นั่นเองนะฮะเอ๊ะมันอยู่ไหนวะคุณผู้ชมนี่มันหายไปไหนวะ <laughs> มันบอกมันเครนะฮะแต่ว่ามันอยู่ไหนนะฮะผมอยากลองปืนว่าปืนมันจะแรงขนาดไหนนะครับเอ๊ะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะไหนไงมาแล้ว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 จ้านะครับตอนนี้ผมสามารถกระโดดตกจากที่สูงได้ใช่ไหมงั้นเราลองแบบ basic basic ไปก่อน ปึ๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคุณผู้ชมมันอยู่ข้างล่างนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้ย shit อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะนั่นมันคืออะไรมึงถืออะไรมาวะ <laughs> มึงถืออะไรมานะฮะเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมนี่ฮะยิงสามสองหนึ่งยิงแม่งเลย <laughs> yes โอ้โห คิวแรกของเซิร์ฟเวอร์นี้ว่ะโอ้โหทำการรีกระสุนแป๊บนะฮะเดี๋ยวก่อนนะรีกระสุนยังไงนะคุณผู้ชมกดตัว R ใช่ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อทำการรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชม <laughs> โอเคขอกินอาหารก่อนฮะคุณผู้ชมอ่ามาตอนนี้เริ่มเช้าแล้วนะฮะถือว่าโอ้ shit รู้สึกว่าผมน่าจะโดนยิงไกลนะฮะโอ้โห <laughs> อะไรมันจะโหดขนาดนั้นนะฮะอ่ามึงเล่นอย่างนี้จัดมาจัดมานะฮะเอา เอส จี ดีกว่าเนาะคุณผู้ชมรู้สึกว่า เอส จี เดี๋ยวก่อนนะ Headshot Headshot เดี๋ยวก่อนนะเอา เอ ดับเบิลยู พี ไปแล้วกันเนาะรู้สึกว่า เอ ดับเบิลยู พี ตัวนี้น่าจะตัวแรงนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวก่อนนะลูกกระสุนของ เอ ดับเบิลยู อยู่ไหนเนี่ย น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้ พี เก้าสิบ นะครับอันนี้ เอ็ม สี่ โอเคแล้วก่อนนะ ลูกกระสุนของอันนี้อยู่ไหนอ่ะไม่ไม่บอกกับคุณผู้ชมมีก๊อก เอ่อมี พี เก้าสิบ นะครับแล้วก็ เอ็ม พี สี่ เอออันนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอะว่าเขาวางมาให้ตรงนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอเก็บของอื่นๆไปก่อนโอเคครับมามาอืมมาเลยมาเลยนะมีการดวลมีการดวลนะฮะณจุดจุดนี้พี่วิกยอมไม่ได้นะครับไป no drop ไปเลยไอ้หนุ่มไหนมันอยู่ไหนนะฮะตอนนี้เริ่มห้าวเต็มตัวนะครับว่าเรามีปืนแรนะครับแต่ว่าอุ๊ยชิบนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ได้เหรอเอาเฮ้ยเอาปืนมาแต่ปืนยิงไม่ได้ <laughs> อะไรวะเดี๋ยวก่อนนะผมขอขึ้นมาตรงนี้แป๊บขึ้นได้ปะ ไม่ได้นี่ว่าคุณผู้ชมฮึบเอ้ยนี่ไงนี่ไง holy shit holy shit มันเหมือนมันยังไม่รู้ฮะคุณผู้ชมมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ว่ามันชีวิตมันจะตายอ้าวเฮ้ยไปไหนวะ เอาเฮ้ยมันอยู่นู่นนะมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเฮ้ยจ๊ะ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 เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอึ๊บนี่ไงนี่ไงอ่าขึ้นมาครับขึ้นมาครับเดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อนนะฮะอ่าลงไปแล้ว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 นะครับคุณไม่สามารถถือปืนได้หลายกระบอกใส่ได้เพียงหนึ่งกระบอกเท่านั้นอ๋อคือในช่อง inventory เราสามารถใส่ได้แค่อย่างเดียวแล้วอย่างอื่นคือเรายิงไม่ได้เลยอ้าวชิบหายเขาเรียกว่า อาร์ ไอ พี อาร์ ไอ พี เลยนะครับแสดงว่าเราต้องกลับไปที่ spawn นะครับเพื่อทำการเอาปืนเก็บไปอย่างหนึ่งนั่นเองนะฮะเอาเฮ้ยชิบหาย โอ้โหดีนะคุณผู้ชมที่มันตกลงไปแล้วนะครับเอ้ยยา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 โอเคครับคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวรอบนี้เราจะใช้เป็น เอ ดับเบิลยู พี แล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวในส่วนของ เอ เค เนี่ยเราเก็บไปก่อนละกันนะครับอ๋อเริ่มเข้าใจแล้วที่เขาบอกว่าต้องใช้ปืนได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องอยู่ที่สูงเลยคุณผู้ชมเพื่อทำการเล็งปืนนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับคุณผู้ชมว่าปืนนี้มันจะเป็นอย่างไรนะฮะโอเคเรียบร้อยมา let's go ฮึบปึ้งปึ้งปึ้งโอ้ shit <laughs> โอ้ shit โอ้โหเป็นยังไงเลยหนุ่มอ่าคิดว่าจะลองเหรอฮะเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมขอทำการรีกระสุนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงฮึบนี่ไงโอ้ shit โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้โห โอ้โห ตายตายตายนะฮะบอกแล้วระดับพี่วิกนะฮะแม่งไม่เกินเลย โอ้ยอะไรมันโหดขนาดนั้นวะโอ้ยปืนนี้โคตรนับถือตั้งแต่เล่นมากูเดี๋ยวกันนะเฮ้ยปัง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 สิวะ มันไม่โดนเว้ยโอ้โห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 โอเคฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันสามารถทำให้เรากระอักเลือดได้เลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะทำไม reload นี้มันไม่ reload ให้เราอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะสามสองหนึ่งโอ้ shit ไม่ไหมลองเหรอลองเหรออ่ามันเริ่มเจ็บแล้วฮะมันเริ่มเจ็บมันเริ่มเจ็บแล้วเยี่ยมโอ้โห มึงอือหือโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหใช้ดิครับนะจุดจุดนี้นะฮะโอเคทำการ reload ไปแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้โอ้ยิงยิงรัว <laughs> ผมยิงรัวเลยนะฮะอือสไนระดับไหนวะ โอ้โหถือว่า เอ ดับเบิลยู พี ถือว่าสนุกเลยเนี่ยคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ต้องการปืนนี้นะฮะสามารถทำการติดต่อแอดมินได้เลยนะฮะแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันต้องเติมเท่าไหร่นะแต่ที่แน่คือแม่งโคตร hardcore นะฮะสำหรับปืนนี้ โอ้ยแม่งสุดยอดว่ะโอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะผมต้องหาพื้นที่สูงๆอะถ้าเกิดมันไม่สูงนี่มันจะไม่มันนะฮะโอ้โห เซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ผสมแบบ เป็นเอ่อ MineZ ผสมกับพวก ซี เอส โก อะไรทำนองนี้นะฮะคุณผู้ชมทำให้มันรู้สึกว่าเริ่มสนุกเพิ่มเข้ามาไกลไปไปเรื่อยๆนะครับไอตัวนี้ฮะตัวนี้ตัวนี้ <laughs> มา ตัวนี้มึงโดนปูกูแน่มึงโดนกูแน่นะฮะเอารู้สึกมันมี เอ เค ด้วยคุณผู้ชม มันมี เอ เค ตัวแรนะฮะสาม สองป่ะไม่มาครับไม่มามันไม่มาฮะคุณผู้ชม ปึ้ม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 โอเคครับโอเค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 ฮึบโอ้ย shit อโอเคครับทำการฮิวเลือดไปมาฮิวเลือดไป ปึ้มโอ้โหปึ้มไม่มาอีกวะมาดิมา <laughs> โอ้โหมันรู้เว้ยมันรู้คุณผู้ชมแหม แหมถ้าเกิดมันไม่ถ้าเกิดมันเดาไม่ออกนะผมคิดว่ามันต้องโดนแล้วแน่นอนนะฮะตรงนี้ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะขึ้นได้อ้าวขึ้นได้แค่นี้เองคุณผู้ชมโอเคครับเฮ้ยกระโดดมากระโดดมานี่โอเค step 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 ตัวนี้ฮะอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างโอ้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเคครับโอเคอ๋อตัวนี้ก็มีว่ะตัวนี้ก็มีว่ะ โอเคเข้าไปเลยฮึบปึ๊บปึ้งปังปังปัง <laughs> มึงจบแล้วมึงจบแล้วอ้าวเฮ้ยทำไมมันไม่เนี่ยคุณผู้ชมโธ่ อะไรวะทำไมมันคือยังไงอ่ะคือมันมันต้องยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่เข้าใจปืนมากเลยนะฮะนี่ผมยิงมันยังกับ เอ เค โอเคมามาโอ้โหมีท้องฟ้าด้วยฮะคุณผู้ชมฮึบ แม่งเอ้ยอืมอืมเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะผมคิดว่ารอบนี้ผมต้อง กลับไปเอาปืนที่มันเป็นพวกเอ่อ เอ็ม สี่ หรือว่าปืนกลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปืนไรเฟิลอย่างงี้ก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดผมเล่นแบบนี้ผมก็แม่งไม่ได้เลยแม่งเอ้ย <laughs> เยี่ยมโอ้โหได้แล้วเว้ยตัวหนึ่งนะฮะโอเคโอเคโอเคทำการฮิวก่อนทำการฮิวก่อนโอเคครับมาแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะตัวนั้นจะมาหาผมหรือเปล่าโอเคมันมาฮะมันมามันมามันมามาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยนะฮะมันไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะผมกดชิปอยู่มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ยชิตโอ้ย shit โอ้ย shit โอ้ว้าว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 ทำการครับทำการซ่อนก่อนทำการซ่อนก่อนฮึบอืมนี่ไงนี่ไงโอเคโอเคใครได้วะอ๋อผมไม่ได้นี่หว่าผมนึกว่าผมได้นะฮะแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้โอเคอืมหืมตัวนี้ด้วยฮะมีสองตัวเว้ยเฮ้ยมีสองตัวว่ะมีสองตัวว่ะโอเคโอเคสองตัวหรือตัวเดียวคุณผู้ชมตัวเดียวนี่ว่ะอ๋อผมนึกว่าสองตัวนะฮะโอ้โหแม่งสุดติ่งว่ะเดี๋ยวนะสุดติ่งว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออโอ้โหแม่งยิงมาจากไหน <laughs> แม่งมาเป็นปืนไรเฟิลนะฮะโหแล้วกูจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวนะฮึบเดี๋ยวนะเฮ้ยอือหืออือหือโอ้โหมาเลยจ้ามาเลยจ้าระดับนี้อือหือระดับนี้ระดับนี้ฮะระดับนี้โอเคโอเคปึ๊บโอ้โหทำการฮิวไว้ฮะทำการฮิวไว้โอเคโอเคมีดปะล่ะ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 หืมมีดเปล่ามีดเปล่ามีดเปล่าโอเคโอเคโอเคโอ้โหแม่งลุมนี่หว่าแม่งลุมผมแม่งลุม <laughs> แม่งลุมจากด้านบนด้วยคุณผู้ชมโอ้โห ให้ตายเหอะฮะคุณผู้ชม โอเคผมความสนุกของเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะก็วันนี้นะฮะ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันนะครับโอกาสหน้าเรามาเจอกับเซิร์ฟเวอร์นี้กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนวันเวลาเราจะระบุกันอีกทีหนึ่งก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ผมสวัสดีครับ